อ่าสวัสดีครับก็ นี่นะครับวันนี้นะครับก็ผ่านมาแล้ว หก เดือนนะครับสำหรับการ ใช้เจ้า NMAX ในการขับขี่นะครับ ต้องบอกว่า หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้งานเขาเกือบทุกวันนะครับ ก็ จะมีขับขี่ในวันปกติทั่วไปขี่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากเดิมที่เราใช้รถใหญ่นะครับ ใช้รถเก๋งในการขับขี่มันก็ เอ่อแตกต่างกันพอสมควรนะ เอ่อเพียงแต่ว่า เจ้าตรงนี้สิ่งที่เราได้คือความสะดวกนะครับ เพราะว่าเอ่อที่ทำงานผมอะตอนเช้ารถติดตอนเย็นรถติดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอารถใหญ่ไปเนี่ยมันติดมันเสียเวลามากนะครับ คือแทนที่เอ่อเราจะใช้เวลาอย่างเช่นประมาณ ยี่สิบ นาทีในการขับขี่ไปถึงที่ทำงานหรือขี่กลับบ้านนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือเกือบชั่วโมงเลยนะครับ ในวันที่เป็นแบบวันศุกร์หรือวันหยุดอะไรพวกนั้นนะครับ ทีนี้นะครับ ถามว่าเป็นยังไงบ้างตลอด หก เดือนที่ผ่านมานะ ก็ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่รู้สึกถึง เอ่อ ความผิดปกติ ใดๆเลยนะครับ ก็คือการขับขี่ใช้งานเนี่ยสะดวกสบายดีนะครับ แล้วก็เอ่อคล่องตัวนะครับ คือถ้าสังเกตดูนะ ผมจะมีชิลที่เป็นชิลเนี่ย อันนี้นะครับจะเป็นชิลใหม่ที่ใส่เข้าไป ซึ่งความสูงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงต้องเอ่อติดชิลที่สูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อคือชิลเดิมเขาอ่ะมันมันไม่ได้กัน ลมอะไรเลยนะครับ ก็คือมันปล่อยให้ลมมาปะทะตัวเรานะครับ แล้ว ผมรู้สึกว่าคือบางทีขี่ไปแล้วมันเจอลมกระชากมาแรงๆเนี่ยเราเราเราปลิวนะครับ แล้วมันก็จะทำให้รถเอ่อโยกไปด้วยก็เลยอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะใช้ชิลที่ไม่ได้สูงเท่านี้นะครับ ซึ่ง เอ่อพออันนั้นน่ะมันก็โอเค แต่ว่าปัญหาของมันคือเสียงลมมัน ปะทะหมวกกันน็อกนะครับ ดังกระหึ่มเลยนะครับ ยิ่งยิ่งพยายามเขายกสูงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเอ่อตีหมวกนะครับ แล้วก็ดังมาก จนโอเคก็ตัดสินใจซื้อชิลเจ้าตัวนี้มานะครับ ซึ่งมันสูงเนี่ยอยู่ระดับประมาณสายตาเรานะครับ ก็คือในการนั่งขับขี่ประมาณสายตาเรา ซึ่งมันทำให้ลม ผ่านขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้ว เอ่อมันก็จะไม่ดังข้างบนหมวกกันน็อกนะครับ เสียงเนี่ยค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับ คือแล้วถามว่ามันบังสายตาไหม มันก็มีบทบังคือเราไม่ได้มอง ผ่านเอ่อตาเราไปตรงๆนะครับ มันจะต้องผ่านชิล ซึ่งถ้ามองไกลๆเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่มองใกล้เนี่ยมันก็ต้องเอ่อเพ่งนิดนึง หรือเอ่อ ช่วงที่มีปัญหาก็คือช่วงที่ฝนตกนะครับ ช่วงที่ฝนตกเนี่ยไอชิลเนี่ยมันก็จะเอ่อ มีน้ำมาเกาะนะครับ มันก็จะทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยลำบากพอสมควร ฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ด้วยการที่ติดตั้งอยู่แค่ระดับประมาณสายตานะครับ สูงกว่าสายตานิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็ทำให้คือเวลาเรานั่งปกติเราก็จะค่อมนิดนึงอยู่แล้วใช่ไหม ทำให้เราเอ่อสามารถที่จะยืดขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะสูงกว่า ตาเรามันก็จะสูงกว่าชิวละ มันก็จะมองพ้นผ่านฝนไปนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็มีการติดตั้งเพิ่มในส่วนของ แคชบาร์ ขึ้นมานะครับ สองตัวนะ ซึ่ง ต้องบอกได้ใช้งานได้ใช้ประโยชน์กับมันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มก็จะมีในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นที่สำหรับ หนีบโทรศัพท์นะครับ เพื่อเวลาที่เรา เดินทางหรือไปตามทางที่เราไม่รู้เนี่ย ก็สามารถที่จะเอาโทรศัพท์มาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ ส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเอ่อกล่องท้ายนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อเฟียวนะครับ ก็ ไซส์ผมจำไซส์ไม่ได้น่าจะประมาณสามสิบสองลิตรหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ไซส์มันประมาณนี้ นะครับ ก็คือเอ่อประมาณไม่เกินตัวรถมากนะครับ ซึ่ง ถามว่าพอไหมก็ณตอนนี้ไม่พอแล้ว เพราะเราเริ่มเที่ยวเยอะนะครับ มีการติดสติกเกอร์นะครับ อันนี้ซื้อมาติดเพิ่มนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วตัวนี้นูนเป็นเหมือนกระจกนะครับ สวยดีนะครับ ก็ส่วนตัวโช้คก็จะเป็นของ วาย เอส นะครับ ก็ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ อ่าครับสำหรับด้านนี้นะครับ ก็จะมีการ ติดไอ้เจ้าตัวเนี้ยเข้าไปแทนตัวเดิมนะครับ ก็คือเป็นลายเคปล่านะครับ เป็นเคปล่าลอยน้ำธรรมดานะครับ เอ่อตรงบริเวณไอ้หม้อน้ำนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยผมติดตรงบริเวณเอ่อท่อด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าใส่ได้ไม่นานนะมันแตกนะครับ มันแตกตรงบริเวณเนี้ยนะครับ ช่วงเนี้ยนะครับ มันแตก ไม่แน่ใจว่ามีใครมากระแทกหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าก็ถอดเปลี่ยนกลับมาใส่อันเดิมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันเดิมเนี่ย มันทนมากนะ เออดีมากๆเลยตัวเดิมนะครับ เพราะว่าที่บอกไปนะครับ ว่าผมขึ้นเขาอะไรพวกนี้มันล้มมานะครับ ทั้งสองด้านเลย ก็ล้มกระแทกมาเนี่ย ตรงนี้แค่เป็นรอยบุ๋มนิดเดียวเองนะครับ เป็นรอยขูดอะไม่ใช่ถึงกับรอยบุ๋มนะครับ นิดเดียวแต่ว่าเออมันไม่แตกเลยนะฮะล้มแรงด้วยนะ ผมปล่อยรถทิ้งเลยนะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับการขับขี่ใช้งานออกทริปเที่ยวนะครับ ก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เที่ยวไป หลายที่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นการขับขี่ท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของไปเช้าเย็นกลับนะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ระยะทางอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ กิโลนะครับ ก็ผมจะไปที่สระบุรี นครนายก ชลบุรี อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือประมาณเนี้ย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ กิโลในการไปกลับนะครับ ซึ่ง เอ่อ เติมน้ำมันนะครับ ผมใช้ อี ยี่สิบ นะครับ ก็คือทุกทริปเนี่ยเติมน้ำมันแค่ สองร้อย บาทนะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ กิโล ขี่ยาวๆ ขี่เร็วๆ แรงๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ อยู่ในงบประมาณนั้นนะครับ ก็คือหนึ่งถังเนี่ย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ กิโลแบบเหลือๆนะครับ สำหรับการขับขี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ทีเนี้ยในทริปที่เราไปเที่ยวนะครับ ก็จะมีอยู่ทริปหนึ่งนะครับ คือ เอ่อ ก่อนนี้ผมจะไปโกรกอีโดกไป เอ่อ เจ็ดคดนะครับ ซึ่ง สองที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นที่ที่แบบเป็นน้ำตกนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ผจญภัยมากสักเท่าไหร่นะครับ จะมีที่ผจญภัยหน่อยก็คือจะไปที่น้ำตกอ่างช้างน้ำนะครับ เอ่อ เขาชะอางอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตรง น้ำตกอ่าง อ่างช้างน้ำกับ เอ่อ ไม่ใช่ดิ อ่างผักน้ำนะครับ กับเขาชะอางนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะอยู่ในจังหวัดชลบุรี ซึ่ง เป็นโซนไกลๆชลบุรีเลยนะครับ โซนที่ใกล้จะถึงระยอง อยู่ทาง เอ่อ ปราจีนบุรีอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าโล่งขับรถได้ค่อนข้างสบายนะครับ ทีเนี้ยที่ เด็ดๆก็คือน้ำตก เอ่อ สลัดไดนะครับ สลัดไดอยู่ที่นครนายกนะ ลองไปค้นหาดูนะครับ มัน มันเป็นน้ำตกเหมือนน้ำตกลับนะ แต่ปัจจุบันก็ไม่รับแล้วนะครับ เอ่อ สลัดไดเนี่ยปกติที่ไปก็จะขับรถเก๋งไปแล้วก็จอดด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ แต่ทีเนี้ย ที่ เอ่อ สลัดไดเนี่ยมันสามารถขี่รถขึ้นไปได้นะครับ ผมก็เลยอยากลดความเมื่อยของตัวเองก็เลยนี่จัดการขี่เจ้า เอ็น แม็กซ์ ขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งปรากฏว่า พื้นที่เขาอาจจะเป็นภูเขาหินนะครับ หินเต็มไปหมดเลยนะ ก็ ค่อนข้างลำบากพอดีเราอะทำรถโหลดมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยการ เอ่อ ขึ้นไปตรงหินตรงอะไรพวกนั้นน่ะ มันก็จะเคลื่อนที่ลำบากนะครับ ก็ตรงบริเวณด้านล่างเนี้ย นะครับ พอเราโหลดมาเตี้ยผมเตี้ยมาประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ มันก็ทำให้ด้านล่างเนี่ยมันเตี้ยแล้วมันก็ชนกระแทกหิน บางทีเราล้อหน้าขึ้นไปได้ ติดตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ติดล้อหลังก็ต้องถอยมาเร่งกันแบบ อื้อหือ อัดกันแบบ สุดๆนะครับ เพื่อจะขึ้นไปข้างบนให้ให้ได้นะครับ ก็สุดท้ายก็ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะมี บางช่วงที่แบบว่ามันหนักจริงๆเนี่ยก็ เอ่อ เสียง เอ่อ กลิ่นเครื่องมีกลิ่นเลยนะ มีกลิ่นไหม้ๆมาเลยนะครับ ก็ ก็ผ่านมานะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ในช่วงขาลงเนี่ยเรา ต้องใช้ทั้ง เอ่อ traction control เอ บี เอส มาเต็มระบบเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางลงเนินๆแล้วมันเป็น เอ่อหินนะครับ ก็คือ หินที่แบบเลื่อนไม่ได้หินที่เป็นหินแบบฝังเข้าไปแน่นๆนะครับ ก็ เอ บี เอส ทำงานตลอดทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ ต้องใช้เบรกควบคู่กันเลย แล้วก็ traction ก็ control ก็โผล่มาให้แบบ โอ้ตลอดทางอ่ะ กันล้มนะครับ เจ้า แคชบาร์ ตัวนี้ก็คือไอ้ที่ขึ้นไปสลัดไดเนี่ยล้มนะครับ เพราะว่าเอ่อ รถมันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วมันอยู่ในช่วงเนินนะครับ ผมก็จะล้มทั้งสองทางเลยนะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็เนี่ยเจ้า แคชบาร์ เนี่ยนะครับ มันจะช่วยไว้ได้ ตรงนี้ก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ตรงแฟริ่งต่างๆเนี่ยจะแทบไม่มีรอยเลยนะครับ อาจจะมีนิดหน่อยนะ แต่ไม่ได้เป็นรอยบุบเข้าไปนะครับ เป็นรอยลักษณะของการสไลด์นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ อ่า ฝาครอบตรงนี้นะครับ ที่เห็นตรงนี้จะเป็นรอยชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ได้เจ้า กล่องเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวช่วย มันทำให้เวลาล้มลงมาแล้วนะครับ มัน มันไม่เข้าสีรถนะครับ แล้วก็ตัว แคชบาร์ เองมันก็ทำให้ ขาเราอะ ไม่โดนทับนะครับ ก็คือเวลาล้มก็ปล่อยพลิกไปเลย แล้วก็ ไอ้นี่ออกมานะครับ ก็ล้มทั้งสองด้านมีรอยทั้งสองด้านนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรอยที่ตรงส่วนของพลาสติกที่เป็นกรอบพวกนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเจ้า เอ็น แม็กซ์ มาตลอด หก เดือนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมว่าจะเอ่อเข้าศูนย์เช็คอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงที่ฝนตกหนักๆเนี่ยเราไปลุยน้ำมานะครับ พอลุยน้ำมาเนี่ย เอ่อสิ่งหนึ่งที่เริ่มสังเกตนะครับ ก็คือมันจะมีช่วงที่เอ่อรถเครื่องเย็นนะครับ ช่วงช่วงเช้าเกือบทุกเช้าเลยนะครับ ที่เราจอดรถทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วตอนเช้ามาขับเนี่ย ก็คือช่วงประมาณสัก สองสามร้อยเมตรแรกๆเนี่ยที่เราออกจากบ้านมาแล้วเราเลี้ยวหรืออะไรพวกนี้เราจะต้องชะลอใช่ไหมครับ พอเราเร่งเบิ้ลขึ้นออกไปนะครับ เพื่อจะออกเนี่ยมันจะมีอาการสั่นกระตุกเหมือนสายพานนะครับ ก็จะข้างหน้าสั่นข้างหลังสั่นไป บ้างนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นแบบ ขับขี่ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เจออะไรหรือว่าตอนเย็นเลิกงานออกมาเนี่ยก็จะไม่เป็นนะครับ จะเป็นช่วงที่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่มันเย็นนะครับ ก็จะเจอปัญหาลักษณะแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แดดเริ่มออกแล้ว แล้วก็นี่นะครับ ได้เสื้อใหม่มา เป็นเสื้อของ Decathlon นะครับ ใช้ กันแดดกันฝนนะครับ ก็ จันตัวนี้นะครับ แนะนำเลย ใครมีตังลองไปซื้อนะ